เพิ่งจะ ไปฮะ
เอง
ฮะ อะไรสวัสดีค่ะ กำลังจะไปเปิดแบบป้ายกระสอบที่เป็นกระสอบแรกเนี่ยที่เราเปิดตั้งแต่ปี 2018 เนาะ
ตอนเรียนจบแรกๆอ่ะ
เดี๋ยวเจอกันว่าเราจะได้อะไรบ้าง สวัสดีครับ
2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6
โหตอนนี้อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ตลาดนัดเรือบิน
มีสิทธิ์ฝนตกมากเลยครับอันนี้เราก็มาเปิดกระสอบกันเนาะ วันนี้จะมาเปิดป้ายอะไรครับ
สิงโตเขาเรียกสิงโตชมพูนะ
อ๋อ ก็ต้องไปลุ้นกันว่าจะได้อะไรเนาะวันนี้ใจมาพร้อมไหมเงิน
เงินก็ปานกลางต้องพกดวงมาด้วย
โอ้ลมแรง แล้วใจพร้อมปะ
ใจพร้อมอยู่แล้วพร้อมบวกอยู่แล้วกระสอบ
<laughs>
ดูฝนมาเนี่ยวันนี้ไม่ร้อน
ฝนตกครับ วันนี้แบบอากาศช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากครับเดี๋ยวไปเจอกันครับ L เอง
ฮีโร่
เอา โหนี่ไง เพิ่งจะขายไปฮะ
เอง
ฮะ อะไรอะ
อะไร
ลู นี่ทูน
เฮ้ยมียักษ์ด้วยเว้ย
ไซส์ อ๋อนี่
ไซส์ L อ่ะเฮ้ย
เฮ้ย ลูนี่ตูน นะ
พอแค่ได้หัวแล้วเก็บ เฮ้ย ติดคือ
เจ็ดโอ้โห
นี่นาเสร็จ
ดิเธอ เจอ
รูปนี้แม่งเอาอะ เบิร์ดแล้ว
ฮะ
มีสเป
โรลลิ่ง ตัวไม่ใช่
ว่าอะไรวะ เฮ้ยโตโตโร่เหรอ
เฮ้ย เย้
โตโร่ไว้
ป่า วิผ้าดำหู
คนนั้นมี
มี แล้วค่ะเฮ้ย
ไอรอน
ไอรอนเมเดนด้วยใส่นี่ โอ้ยสวยเลย
นี่
นี่อะไร
รถ
รถนินจา นี่ รถ นี่ เดินไปได้นะคะจะเดินไปตรงนู้นเปล่า ได้
ได้ครับ
ได้
เดี๋ยวผมตัดออกได้
อ๋อนึกว่ารอไปเหรอ <laughs> ไม่เป็นไร เตอร์
พอ
ดูลายสวยแต่คอ
ว่าแนะนำ
ไม่ข้ามมันก็ไม่รู้
แคปเปอร์
แล้วอ่ะ
แต่มันล้าวอ่ะ ใหญ่ เอาของเขาไหมล่ะนั่นนะ เป็นรถ บอกก่อนสมัยก่อนตัวละ10 บาท เท่าไหร่ครับ
ใช่
Run.
ตากฝน